อาจารย์เป็นด็อกเตอร์จบการศึกษาจากสหรัฐแล้วก็ไปอยู่มาถึง10ปีเห็นอาจารย์บอกว่าในช่วงที่ไปอยู่10ปีเนี่ยคือทำงานหลายอย่างเลยทั้งเป็นศิลปินเล่นดนตรีด้วยนี่มีกีตาร์อยู่นะแล้วก็เป็นพนักงานขายรองเท้าด้วย
<laughs>
อาจารย์บอกว่าอาจารย์เนี่ยได้บทเรียนดีๆจากการทำหน้าที่แบบนี้อยากให้เล่าให้ฟังหน่อย
ใช่ ใช่ โอ้ยเราธรรมดาคงไม่มีจบมันมีตัวอย่างเยอะแยะมากมายนะผมว่าที่ผมได้คือผมได้เรียนรู้ คนอเมริกัน
ครับครับ
นะการที่ไปเรียนเนี่ยเราได้ความรู้
อืม
นะฮะแต่ความรู้ตรงนั้นเนี่ยบางที มันก็ยากเหมือนกันเพราะว่าเราถ้าเราไม่มีโอกาสได้ไปรู้ว่าชีวิตจริงของเขาเนี่ยเป็นยังไงแต่ไปเป็นเซลส์แมนขายรองเท้า Florsheim
อา ครับ
แต่รองเท้าคู่หลายร้อยเหรียญนะฮะแพงนะแพงรองเท้าดิอะไรอย่างเงี้ยมันก็ได้คุยได้สัมผัสกับคนอเมริกันทั่วไปเขาอันนี้เนี่ยทำให้เราเข้าใจว่าคนอเมริกันเขามีแนวความคิดอย่างไรผมคิดว่ามันช่วยทำให้เราเนี่ยได้ปรับภาพพจน์อย่างนี้ผมยกตัวอย่าง
เอารองเท้าดีอ่ะ <laughs> ครับ อืม
อันนี้ไม่รู้จะไม่ต้องไปเอาไปออกก็ได้นะ
ครับ
คือผมเป็นเซลส์แมนขายรองเท้าใช่ไหมฮะ
อา
คราวนี้มันก็มีกฎที่ลงกฎที่ร้านว่า
ครับ
ถ้าใครไปถึงคนแรกเลยเนี่ยนะฮะ
ครับ
คนนั้นจะต้องไปเทไอ้หม้อกาแฟคือเขาจะมีหม้อกาแฟที่เป็นแบบว่าเอาไอ้กระดาษออกแล้วก็เอากระดาษเข้าเพื่อให้ลูกค้ามาหลังนะครับนะคราวนี้ก็ผมกับไอ้โทนี่เนี่ยก็จะผลัดกันไปเช้าแต่คราวนี้ปัญหาก็คือว่า
อาๆๆๆครับ
เวลาโทนี่มันไปเช้ากับผมนะมันชอบไปเข้าส้วมฮะมันไม่ทำอะไร
เออ ไม่ไปทำไม่ไปทำอา
ไม่ทำใช่ไหมไอ้ผมในความที่เป็นคนไทยอ่ะ
ก็มาทำตลอด
ก็มาถึงก็ทำที่สองผมก็ทำใช่ไหมผมก็ทำนะไอ้ตอนที่โทนี่ตอนหลังเนี่ยแทนที่ผมทำอย่างนั้นเนี่ยมันก็เขาก็บอกเออก็ดีเว้ยตอนหลังเขาก็ถือโอกาสว่าเขาไม่ทำ
ไม่ทำเลยเออ
ไม่ทำ คราวนี้มาวันหนึ่งผมเกิดการจะปฏิวัติขึ้นว่าเอ๊ะทำไมเป็นกลายเป็นผมต้องทำ
เออเออ
นะ ก็ไม่ทำผมมาที่สองเนี่ยคุณมาที่หนึ่งใช่ไหม
ครับๆเออ
ปรากฏวันนั้นเนี่ยลูกค้าเข้ามาไม่มีกาแฟกิน
อา
ตอนเย็นก็มีประชุม
ครับ
manager ก็ถามบอกว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เออๆทำไมไม่ทำ
ทำไมไม่ทำ ผมก็บอกว่าอ่ะก็เราก็พวกเราก็รู้กฎกันใช่ไหมว่าเป็นอย่างนี้ไม่ใช่เหรอว่าคนมาคนแรกนั่นทำใช่ไหมแล้วทำไมผมไม่ทำไอ้โทนี่เขาบอกว่าอ้าวก็เนี่ย
อืม
คนเนี้ยเนี่ยนิกเนี่ยเขาเรียกผมว่านิกเนี่ยเป็นคนทำนะฮะผมบอกว่าใช่ผมเคยทำแล้วบอกอ้าวแล้วกฎว่าเป็นไงกฎบอกว่าคนต้องทำเนี่ยต้องคนแรกมาใช่ไหม
เออนิก ครับ
แล้วเขามาหาถามผมว่าอ้าวแต่เขาไม่มาคนแรกอยู่ทำตลอดเลยใช่ไหมผมบอกใช่
อะฮะ
แล้วทำไมอยู่ไม่ทำวันนี้ เห็นไหมฮะทำไมผมผิดนะ
เออ เออ
ผมควรจะพูดว่ายังไง
อา
หลักการของคนอเมริกันถ้าผมทำแบบนี้นี่ที่ผมเรียนรู้นะฮะ
ครับ ครับๆ
Hey Tony it's your job นะหน้าที่คุณนะแต่
ครับครับ
I do it for you
เออ
อันนี้เป็นการบอกด้วยว่าผมทำเนี่ยแต่หน้าที่เป็นของคุณอยู่นะ
เป็นของคุณแต่ผมทำให้นะ
มันเป็นของคุณนะ I do it for you ไม่เป็นไร
อา อาๆ
ผมไม่ได้ดึงหน้าที่มาแต่การที่ผมไม่พูดอย่างนี้แสดงว่าผมยอมรับเลยว่าผมจะทำอย่างนี้ตลอดมันก็เลยกลายเป็นว่าพอถึงตรงนี้แล้วผมปฏิเสธไม่ได้อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะก็เลยเป็นการรู้ตัวว่าเนี่ยวิธีคิดของเขาเนี่ยมันต่างกับของเราคือไม่ใช่มีความเกรงใจคำว่าเกรงใจไม่มีคำแปลในภาษาอังกฤษไม่มีคำนี้ไม่มีคำนี้นะเพราะฉะนั้นเกรงใจคือโกหกเกรงใจเท่ากับโกหก
อ๋อ ไม่เหมือนกันเออ เออๆไม่มีอาๆๆๆ โกหกอา
เท่ากับโกหกใช่สำหรับคนอเมริกันนะฮะเกรงใจเท่ากับเพราะว่าเกรงใจคือ
เออ อา
หิวไหมครับไม่หิวแต่จริงๆหิวนั่นคือโกหก
ไม่หิว หิว อาแต่จริงๆแล้วเราอาจจะเกรงใจก็ได้อาๆ
แต่ ก็นี่ คือว่าความเกรงใจคือคนไทยอ่าน between the line read between the line เวลาคุณบอกว่าไม่เป็นไรครับผมไม่หิวแสดงว่าคุณหิวถูกต้องไหมฮะแต่ว่าคนอเมริกันเขาไม่อ่านตรงนั้นนะเขาจะรู้จากปากที่พูดเพราะฉะนั้นเวลาคุณพูดอะไรปั๊บเนี่ยเขาจะตีความจากที่ปากตรงนี้คือจริงๆเป็นปัญหาของคนไทยเวลาเราติดต่อคนอเมริกันเขาจะไม่เข้าใจเราตรงนั้นรวมทั้งนักการเมืองหรือว่าใครก็ตามที่ไปพูดอย่างนั้นเนี่ย
อาๆ อา เขาไม่รู้เออๆ เออๆครับ ครับๆเออ
นะเขาก็จะเข้าใจว่าเราตีความไว้อย่างนั้นคือเขาจะไม่คิดย้อนนะ
ครับ
เพราะเขาคิดว่า คุณมีคำพูดอะไรคุณต้องพูดตรงๆออกมาเขาเรียกว่า
อืม
assertiveness คือการพูดออกไปในสิ่งที่ตนคิดและเห็นว่าถูกต้อง
ให้มันเข้าเป้าไปเลย
เข้าเป้าไปเลยแต่คนไทยพูดอย่างนั้นไม่ได้มันขาดความเกรงใจ
เออ ใช่มันตรงเกินไป
เรายังไม่ชอบเลยคนไทยที่พูดตรงๆเราบอกไอ้นี่ขวานผ่าซาก
เออ เออไม่มีมารยาท
เป็นลบเป็นลบเป็นลบใช่ไหมฮะแต่ของคนอเมริกันเขาชอบฮะ
เออ เออ ครับ
เขาต้องการเพราะอะไรฮะเพราะสังคมเขาเนี่ยเป็นสังคมที่เป็น result oriented ก็คือการเน้นผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น
อ๋อ
แต่ของสังคมไทยมันเป็น feeling oriented
ครับ
เน้นความสัมพันธ์ความรู้สึกความสัมพันธ์ที่อยู่ด้วยกันได้คือเราอยู่ไม่ได้ถ้าผมกับคุณไม่ชอบหน้ากันเนี่ยเราอยู่กันไม่ได้แต่ของคนอเมริกันไม่มีปัญหาฮะเราอยู่กันได้ถึงแม้ผมจะไม่ชอบหน้ากับคุณผมเคยอยู่เป็น
ความรู้สึกความสัมพันธ์ เออ เออ ครับ
roommate กับคนอเมริกัน นะบางทีเราทะเลาะกันเนี่ยผมก็อึดอัดนะแต่มันไม่เห็นอึดอัดเลย
มันอยู่ได้ <laughs> เออ
อยู่ได้ อะไรอย่างนี้เป็นต้นก็เข้าห้องน้ำไปเขาอยู่ได้เพราะถือว่าเราจ่ายกันคนละครึ่งนะ
ครับๆเออ
ผมเคยมี roommate เป็นคนอเมริกันอยู่ด้วยกันเนี่ยฮะเป็น roommate ด้วยกันห้องเนี่ย ผมอึดอัดมากเลยจนตอนหลังผมต้องไปคุยดีๆครับผมรู้สึกสบายใจขึ้นว่าเออเราไม่ได้ทะเลาะกันแล้วนะ
เออ โอเคนะยังดีกันอา
โอเคอะไรอย่างเงี้ยฮะเนี่ยมันก็ผมว่าอันเนี้ยมันช่วยทำให้ผมเข้าใจสังคมอเมริกันมากขึ้นแล้วก็วิธีคิดแบบอเมริกันว่าทำไมเขาถึงเป็นอย่างนั้นทำไมโดนัลด์ทรัมป์ถึงทะเลาะกับโจไบเดนแต่ในขณะเดียวกันเขาสามารถพูดกันได้และทำไมเขาถึงเน้นไปผลลัพธ์ที่ประเทศชาติตรงนี้กว่าอันนี้ทำให้เราเข้าใจอะไรได้มากขึ้น
เออ ครับ คุยกันได้ เฮ้ยอันนี้น่าสนใจนะอาจารย์มันทำให้เห็นหลักคิดของอเมริกันว่าถ้าเกิดว่ามองในมุมเนี้ยมันก็อาจจะเป็นจุดแข็งที่ทำให้เขาพัฒนาได้เหมือนกันนะ
ถูกต้อง
เออ
ก็สังเกตสิครับว่าคนที่แบบเป็นคนอเมริกันที่มาอยู่ในเมืองไทยแรกๆเนี่ยจะเกลียดคนไทยฮะว่าคนไทยนี่โอ้โหขี้โกงเขาใช้คำว่าขี้โกงนะฮะโกหก
เออ
โกหกเป็นไฟเลยขี้โกง
เออเออๆ
พูดจาไม่มีความจริงใจ
เออ
แต่ตอนหลังพอเริ่มเข้าใจคำว่าเกรงใจเข้าใจคำว่าน้ำใจ
ครับ
ซึ่งไม่มีคำแปลในภาษาอังกฤษนะฮะ
อืมๆ
เขาจะรู้สึกชอบประเทศไทย
อืม
นะแล้วก็หันมาปรับนี่ฮะคือจุดที่ผมคิดว่า มันทำให้การสื่อสารมันได้คือต้องมีเวลาที่จะเข้าใจกันแรกๆผิวเผินเนี่ยมันอาจจะมีลักษณะแบบนั้นเพราะเวลาจะเข้าใจสังคมอเมริกันเนี่ยบางทีเราต้องเข้าใจว่าทำไมเขาถึงคิดแบบนั้น
ต้องเข้าใจคนของเขาก่อน
ต้องเข้าใจคนของเขาก่อนเข้าใจวิธีคิดของเขาก่อนเข้าใจผมเรียกว่าค่านิยม
ครับ เออ
value ของเขาก่อนว่าเป็นเหมือนค่านิยมไทยฮะ
ครับครับ
เราเน้นความสัมพันธ์เราเน้นการเคารพผู้ใหญ่
ครับ
อันนี้เป็นค่าเราก็จะดำเนินการตามหลักนี้ตลอดแต่คนอเมริกันทำไมลูกถึงชี้หน้าด่าพ่อ
อืม
ใช่ไหมฮะทำไมลูกเพราะว่าของเขาคือทุกคนเกิดมาได้รับความเท่าเทียมกันภายใต้รัฐธรรมนูญ
<chuckles> เออๆ อืมๆ
เด็กที่เกิดมาปั๊บได้รับ รัฐธรรมนูญแล้วเขาอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญแล้วเพราะฉะนั้นเด็กเขาชี้หน้าด่าพ่อเนี่ยถูกต้องเขาทำได้
ครับ ครับ เขาไม่ผิดเขาทำได้เออ
พ่อก็ไม่โกรธพ่อไม่โกรธเพราะมันคือคนเท่ากัน
เท่ากันเออ
มันฟังแล้วมันยากฮะฟังแล้วมันยาก
ครับเพราะว่ามันเหมือนกับว่าผู้ที่ก่อตั้งคนที่เขียนไอ้ The Federalist Paper เนี่ยก็ไปเอาหยิบยกมาจากในคัมภีร์ไบเบิลด้วยเหมือนกันว่ามนุษย์ทุกคนเท่าเทียมกันในสายตาของพระผู้เป็นเจ้า
ใช่ในฐานะของพระเจ้าได้ด้วย
ของพระเจ้าเออ
แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยเขาต่อสู้มาตั้งแต่แรกแล้วเขาต้องไฟเขาต้องต่อสู้มาตั้งแต่แรกเพราะฉะนั้นเนี่ยสังคมเขานี่ก็คือคนชนะคนฉลาดคนแข็งแกร่งจึงจะอยู่ได้
ด้วย เออ ครับอ๋อ
มันเป็นอย่างนั้น